สวัสดีครับ สวัสดี ซี แล้วก็เพื่อนชาว YouTube นะ ไม่ได้มานานครับ มาแคะดินออกอีก ตามที่จริงก็แคะแล้วแหละ ก็คือ เดินขึ้นมาเนี่ยแหละมันเกาะมา มาแคะออกอีกครับ เดี๋ยวสนิมกิน เขม่าเนี่ย ออกมาจากท่อควันเหมือนรถจะจะดับนะครับ ผมมาสตาร์ทเครื่อง กระตุกไปสองสามรอบนะ วอร์มเครื่องนะครับ ไม่ได้ วอร์ม ไม่ได้สตาร์ทหลายวัน เขม่าเข้ามาถึงหน้ารถเลยเมื่อกี้นี่ปิดประตูไม่ทัน วอร์มเครื่องก่อนนะครับ จอดงั้น ไม่ใช่ข้อโซ่ไปหมดแล้วบ่ มาเช็ค ว่ามีอะไรหายไหมผม ผลปรากฏว่าอยู่ครบครับแต่ว่าน้ำมันไฮดรอลิก ลด แสดงว่ามันมีที่รั่ว น้ำมันไฮดรอลิก เกือบหมดครับ หมดในหลอดนะไม่ใช่หมดถังครับ น้ำมันโซลงโซล่าอะไร เหลือครับ ไม่ขาด แค่ดินออก ถ้าได้ฉีดน้ำไว้เนี่ยจะโอเคเลยฉีดดินออก มันจะทำให้ขึ้นสนิมนะครับนี่ แต่ว่าก็สีสีหนาอยู่หรอก คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง มาธุระครับไม่ได้ตั้งใจมาหรอกเพราะว่ามา มาเออพาแม่บ้านมาหาหมอ มาตรวจครรภ์ครับ จะคลอดแล้ว อีกเดือนกว่าๆก็เลยเออพาลูกมาด้วย รออยู่ในรถนะครับก็เลยมาวอร์มเครื่องก่อนมา ชาร์จแบตหน่อยเดี๋ยวแบตเสื่อม พอรอทำงานคงไม่ได้ทำง่ายครับไม่รู้ตอนไหน มาก็เลยแคะดินแคะอะไรออกหน่อย ยังมีที่รั่วอยู่ครับ แต่ว่ารั่วไม่แรง ซีลหัวใจทำไปแล้ว น่าจะรั่วที่อื่น หลายจุดตรงแพแหละครับ หลักๆเลยเห็นอยู่ โอ้ เสื้อดำเลย ไอ้นี่มันมันเป่าใส่ครับ สตาร์ทขึ้นแล้วมัน มันปลิวมาเลยว่อนมาเลย ไปทั่วเลยครับ หน้ารถหลังคารถมันขึ้นหมดเลย สงสัยต้องเปลี่ยนเสื้อแล้ว ดีที่มีเสื้ออีกตัวหนึ่ง เช็คน้ำมัน เช็คน้ำ น้ำก็ขาดครับ แต่ว่าก็เห็นอยู่ มันมันอยู่บนรังผึ้งอยู่ ก็เลยสตาร์ทเลยครับ ไม่ได้เอามาเติม เพราะว่าเราไม่ได้ทำงาน แค่วอร์มเครื่องเฉยๆครับ นั่นแหละ เขาเรียกมาทำงานแล้วแหละ ถึงจะได้เอาน้ำมาเติม ทำบ่อเพิ่งได้สี่สิบห้าสิบตัวเนี่ยแหละครับ เหลืออีกสิบตัว ไม่รู้มีดินมาถมหรือเปล่านี่ สัญญาก็ใกล้เข้ามาแล้ว วางเสร็จเร็วแต่ว่าก็มาชาอยู่ที่ทำปากอีก เหมือนเดิม กลัวแต่ไม่ทันสัญญาแล้วครับ อ่ะ นานพอสมควรแล้ว ขออนุญาตดับเครื่องครับ ไป ล็อกไว้ กลับบ้าน ล็อกไว้พอเป็นพิธีนะครับ ให้อยู่มันไม่อยู่เราขโมย แต่ว่าไม่มีอะไรให้ขโมยหรอกอยู่หน้ารถนะคือล็อกไว้ให้แบบว่า มีกล้องวงจรครับอยู่ตรงนี้ มันมีคนมางัดมาแงะจะได้ยากหน่อย ถ้าให้มัน ถ้าเราไม่ล็อกมันจะง่ายเกินไป ขึ้นสนิมนะครับ ไม่อยากจะเข้าแล้วคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ